สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟูจิค่ะ
เค้กค่ะ
เราสองคนจะพาเที่ยวอินทรีสุดเฟี้ยววันเดียวก็เที่ยวได้ค่ะ
วันเดียวก็เที่ยวได้ค่ะ
ดูจากหุ่นเราสองคนแล้ววันนี้
เราจะไปไหนกันดีคะฟูจิ
คงไม่พ้นนี่โอ่งใบที่หนึ่ง
โอ้ยอันนี้ก็โอ่งเหมือนกันนะคะ
เราก็จะไปหาโอ่งใบที่3กันค่ะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
ไปเดมอนค่ะ พี่เด่นไปกับหนูมา
พี่เดชไปไหนก่อนคะ นั่นวิ่งไปไหนคะ อ๋อเปลี่ยนชุดก่อนได้
เอาให้พร้อมเดมอนนะพี่
พี่
โอเคโอเค
แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ
อันนี้จากการไปเที่ยวเมืองโอ่งแล้ว เราก็จะประกันลองพี่เดชอีกท่อนหนึ่งเหมือนกัน
นิดนึงนิดนึง
ต้นไปกันเดี๋ยวหนูไปบอกบนรถไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นก่อน ไปเร็ว ไปรถพี่นะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะโรงโอ่งค่ะใช่แล้ว
ของเราโรงโอ่งรัตนโกสินทร์นะคะ หาไม่ยากเลยสำหรับที่นี่ เพราะว่าตั้งอยู่ริมถนนเลยค่ะ
เราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
ที่นี่เรามีเพื่อนๆโอ่งมากมาย
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทางคุณเอ๋ยนะคะเจ้าของที่นี่นะคะที่จะพาเรามาเยี่ยมชมต่างๆที่นี่ประวัติที่นี่เป็นยังไงเหรอคะคร่าวๆสำหรับโรงโอ่งรัตนโกสินทร์
โรงโอ่งรัตนโกสินทร์นะคะเราจะเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผาและเซรามิกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือก่อตั้งคือ โดยรุ่นสมัยอากงตอนนี้ก็คือจะเข้าเป็นรุ่นที่3
โอ้ทายาทรุ่นที่3แล้วคุณเอ๋ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ประมาณ70ปีได้แล้วค่ะแต่ว่าเรามาใช้เป็นรัตนโกสินทร์ก็ประมาณ50ปีค่ะ
ค่ะ โอ้โฮเก่าแก่และยาวนานคู่กับเมืองราชบุรีจริงๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้แต่ที่นี่เห็นไม่ได้มีแค่โอ่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะเราจะมีเป็นทั้งของโอ่งอ่างกระถางเป็นทั้งของใช้แล้วก็ของประดับตกแต่งบ้านด้วยแล้วก็สินค้าทุกอย่างเป็นสินค้า
ค่ะ อ๋อ
handmade หมดเลย
โอ้โฮก็คือทำที่นี่แล้วก็ handmade เป็นฝีมือของช่างที่นี่ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
การมาเข้าชมที่นี่ก็คือ เราสามารถเดินดูที่เขาทำงานได้เลยตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็คือเรานอกจากคือเราจะมีเป็นขายสินค้าแสดงสินค้านะคะแล้วก็ยังเปิดให้เข้าชมวิธีการผลิตด้วยเสมือนเป็น
ค่ะ
แหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นการแสดงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดราชบุรีอะค่ะ
อ๋อคือมีกิจกรรมให้ทำด้วยการปั้นโอ่ง paint โอ่งไม่ใช่เพียงแค่ดูอย่างเดียวแต่เรายังสามารถลงมือทำได้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮพร้อมครบจบในที่เดียวเลยนะคะมาที่นี่พลาดไม่ได้เลยจริงๆอ๋อ
เดี๋ยวเอ๋จะพาไปดูว่าดินก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง
โอ้โฮดีเลยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าปั้นดินให้เป็นดาวจริงๆเลยนะคะ <chuckles>
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ ดินของจังหวัดราชบุรี
การผลิตโอ่งราชบุรีก็คือต้องเอาดินที่ราชบุรีเพราะว่าที่เราทำที่นี่เพราะว่าวัตถุดิบเริ่มต้นมันคือของราชบุรีเลยจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะตัวดินจะเป็นดินของราชบุรีจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงแล้วก็ดินของราชบุรีเนี่ยเราได้รับเป็น
ค่ะ
สินค้าของเราเป็นโอ่งมังกรได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ด้วย
สินค้า GI คือ
สินค้า GI คือเราใช้วัตถุดิบ หลักของภูมิศาสตร์ท้องถิ่นนั้นนะคะมาใช้ประโยชน์ในการผลิตสินค้าและบริการ
อ๋อ ค่ะ แต่ถ้าเกิดยังไม่อบจะทำถึงขั้นตอนไหนก็ยังเอามาใช้ได้
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือกำลัง
อันนี้จะปั้นเป็นกระถางค่ะจะเป็นกระถางไซส์เล็กที่สามารถปั้นในขั้นตอนเดียวจบเลย
อ๋อ อันนี้ก็คือใส่บนแท่นหมุนเนาะแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆ
นี่ผมเห็นแล้วคุณหมวยอย่างนี้ เนี่ยถ้าใช้ปูนเนี่ยโครงสร้างน่าจะแข็งแรง
ไม่ได้ค่ะ
เอ้าไม่ได้เหรอฮะอันนี้ก็เขียวผมก่อฉาบเนี่ยน่าจะปั้นได้นะ
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ งั้นนี่เลยอันนี้น่าจะได้มั้ง
ฉาบดีที่สุดเลยฉาบพิเศษเลย
ฉาบดีที่สุดเลย
ต้องเป็นดินเหนียวนะคะดิน
ละเอียด
เอาล่ะครับ
เหนียวของราชบุรีเท่านั้นค่ะ
อ๋อโอเคผมคิดว่าใช้ได้
ดินที่ ดินที่ดีที่สุดในการปั้น
งั้นผมขอตัวก่อนดีกว่าครับถ้าอย่างนี้ <laughs> คิดว่าใช้ได้โอ้
โอ้โห อันนี้เราต้องฝึกมานานขนาดไหนคะถึงจะปั้นได้ขนาดนี้
บางท่านก็อยู่ตั้งแต่สมัยอากงตั้งแต่รุ่นที่หนึ่ง
โอ้โหก็อยู่กับที่นี่มาโดยตลอดแบบ
ใช่
ด้านหลังนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้จากก่อนก็คือเป็นหรือเตาเผาโอ่ง
อันนี้คือเตาเผาโอ่ง
ค่ะเป็นดินเผา ใช่ที่ใช้ฟืนเป็น วัตถุดิบเป็นเชื้อเพลิงในการเผา
ต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะก็
เผาทีได้กี่ใบคะโอ่งอย่างนี้
อันนี้ก็คือได้เป็นเยอะมากค่ะแล้วแต่ขนาดไซส์แต่ว่าที่เราจะเห็นเป็น
อ๋อ
slope เนื่องจากใบเล็กๆเราจะไว้ที่ประตูแรกค่ะเราจะมีหลายประตู ถ้าใบใหญ่ๆก็คือจะอยู่ด้านท้าย
ก็คือสูงหน่อยก็ได้ใส่ได้ใหญ่ๆหน่อยเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ มาต่อต่อต่อไปแล้วก็จะมีวิธีการตีเพื่อเราเก็บรอยนิ้วมือแล้วก็เก็บรอยต่อแต่ละชั้นแล้วก็ทำให้มันเป็นทรง
อืม กว่าจะได้แต่ละใบเนาะค่ะกว่าจะได้แต่ละใบ
ใช่
ที่ทำลาย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรขึ้นลายป่ะหรือ
ติดลายค่ะแต่เราจะมีมังกรหลายแบบแบบใบเล็กก็คือจะใช้เป็นแบบว่าเป็นที่มีอยู่แล้วอะค่ะแต่ถ้าเป็นใหญ่ก็คือจะมีมังกรที่วาดมือ
ติดลาย อ๋อ ของที่เห็นวางเรียงรายอันนี้ก็คือเราผลิตเองหมดเลยใช่ไหมที่แบบวางขายอยู่
ใช่ค่ะ ใช่
ที่กำลังทำนี่คือน้ำ
เป็นน้ำเคลือบสูตรเฉพาะของโรงงาน
อ๋อ อ๋อค่ะ นี่ที่ดูมาไม่ได้มีเครื่องจักร อะไรใดๆเลยในขั้นตอนไหนเลย อื้อหือต้องใช้แรงงานทั้งหมดเลยเนาะ ฝีมือจริงๆเลยค่ะสำหรับการที่จะออกมาแต่ละใบอย่างนี้
เป็นมังกรลอยตัวแบบนั้นนะคะ ที่ทำอยู่ใช่
อ๋อ โอ้โห
ถ้าเป็นเซรามิกก็จะเป็นดินสีดำ
อันนี้ก็คือทำเป็นเซรามิก
แต่ถ้าดิน ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนใบเขียวตรงนู้นไหมคะ
คือตากแดดตากฝนได้เลยสีไม่ซีดไม่จาง
ไงวันนี้ขอบคุณคุณเอ๋ยมากเลยนะคะสำหรับการให้เรามาเยี่ยมชมที่โรงโอ่งรัตนโกสินทร์แห่งนี้เนาะได้มาชมวิธีการทำต่างๆวิธีการทำเคล็ดลับงานหัตถกรรมที่เป็นฝีมือของราชบุรีจริงๆเลยค่ะตรงนี้ยังไงมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะคุณเอ๋ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็รัตนโกสินทร์หนึ่งนะคะก็
ค่ะ
มีความยินดีและก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาเข้าชมวิธีการผลิตหรือว่ามาถ่ายเล่นดูของจะได้มาดูกันว่าดินก้อนหนึ่งอะสามารถทำอะไรได้บ้างโรงงานนะคะเปิดทุกวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ถึงอาทิตย์เลยนะคะ8โมงเช้าถึง 5โมงเย็น
อืม
ยกเว้นวันที่2กับ17แล้วก็วันอาทิตย์แต่ว่าโชว์รูมหน้าร้านเปิดให้บริการทุกวัน8โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
อ๋อค่ะก็คือเข้าชมได้ตลอดเลยนะคะมาได้เลยค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ถึงแล้วค่ะร้าน
ถึงแล้วค่ะ Cook and Cop ค่ะใช่ใช่
ตั้งอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดราชบุรีค่ะ
ราชบุรีค่ะ ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงปิด 4 โมงเย็นค่ะ
ถึง 4 โมงเย็น
ที่นี่บรรยากาศดีนะคะ
ใช่แล้วสดชื่นมากเลยคือต้นถึงอากาศมันจะร้อนถึงแดดร้อนเนาะแต่แบบอากาศไม่ร้อนเลย
โอ้ยมี ใช่ใช่ แต่ว่ามุมถ่ายรูปเยอะแยะด้วยเลยนะคะ หุยอยากไปดูข้างในแล้วว่า
พี่คะ รู้สึกเหมือนชิงช้ามันไกวไม่ค่อยไปคือตัวเรา
ใช่ตัวหนักด้วยไม่รู้มันจะขาดด้วยหรือเปล่า ด้านในร้านอาหารน่ะเขาจะมีดนตรีสดให้ฟังด้วย
ค่ะทั้งงานทั้งหมดก็คือจะเป็นโครงการคืนคนดีสู่สังคม
คงใช่ใช่ ถูกแล้วค่ะของเรือนจำค่ะใช่
ของที่เรือนจำแห่งนี้นะคะ ถ้ายังไงลองมาชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ กินทางนั้น
อาหารที่เราสั่งก็มาครบแล้วนะคะอันนี้
ใช่ใช่น่ากินทางนั้นเลยอ่ะมีอะไรบ้างนะมี
คือพิซซ่าสี่หน้าค่ะก็คือรวมกัน่
พิซซ่าสี่หน้า อันนี้ข้าวหมกไก
มีขนมจีนน้ำยาป
อุ้ยูเขาว่า signature ของที่นี่นี่
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะเป็นอาหารเมนูแนะนำเลย
น้ำยาปู แล้วอันนี้ก็อะไรนะกะเพรา
กะเพราเนื้อตุ๋นอันนี้ก็ส้มตำถาด
เนื้อตุ๋น แล้วก็ อุ้ยเยอะมาก
พี่ไม่ได้มีแค่อาหารนะคะยังมีน้ำเครื่องดื่มอีกอันนี้คืออัญชันดูสีดูสีอยากจะบอกแนะนำมากค่ะดู
อันนั้นเป็น เอ้ยสีก็สวยน่าทานมากเลยใช่ใช่
สวยมากสวยมากจริงๆ คือไม่ใช่มีดีแค่รสชาติแต่คือหน้าตาคือไม่แพ้ใครเลย
ใช่ใช่ อันนี้
อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็น
น้ำมะลิค่ะเป็นมะลิน้ำผึ้งมะนาวโซดาใช่แล้วคือมันจะหอมๆอันนี้เนาะ
อ๋อข้างล่างเป็นมะลิเหรอ อ๋อ อันนี้จะเป็นอรุณเขาชื่ออรุณ
อรุณ
มันจะเป็นน้ำส้มข้างล่างแล้วก็ข้างบนมันจะเป็นกาแฟใช่ลอยหน้าด้วยกาแฟ
กาแฟ อ๋อ ขอดูขอดู อ๋อสวยสวยสวย
ใช่ใช่ใช
แล้วอันนี
่ อันนี้บุษบาหน้าคุกข้างล่างมันจะเหมือนเป็นพันธุ์ข้างบนมันจะเป็นโซดา
้บุษบาหน้าคุก อ๋อสีสวยสวยมากอยากจะบอกคือตกแต่งได้ดีมาก
ใช่ใช่ เรามาลองกินดีกว่า
เราดูรสชาติดีกว่า
อันนี้มันเป็นอะไรนะกะเพราเนื้อตุ๋นปะ
ก็พี่บอก
นี่ถามก่อน อันไหนหอม
กับรอยยิ้มที่เราพบกันเหมือนดังความฝัน ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน สร้างความฝัน ให้พวกเรา ได้ก้าวเดินตลอดเวลา And ที่นี่คือ Cook and Call ที่นี่คือ Cook and Call ที่นี่คือ Cook and Call